ปล่อยให้พ่อตายไปเถิดพระพ่อ
เสียงดังเสียง คงคด จะสิ้น
รักต่อชุลีพร
ต้องนั่งนิ่ง ก้มหน้า สิ้นเสียง ประกาศแม่หวาดผวา มิให้ อายว่าเป็นพ่อ ชุลี เป็นลูกในใจ ลูกไม่ใช่ภัย แต่ก็
เวลาการตัดสินใจอันมีค่าที่สุดในชีวิตของชุลีพร ระหว่างพ่อ ระหว่างชายอันเป็นที่รัก เธอจะตัดสินใจอย่างไร
ชุลีเอ๋ย ชุลีพร ฟังคำวอนพี่ไว้ ว่าเจ้า จะเลือกทางไหน ก็จง เลือกไปเถิดน้อง ประตูนรก ประตูสวรรค์ มันมีด้วยกัน ทั้งสอง ชุลีน้องช่วยชี้ หัวใจ ของพี่ จดจ่อ ถ้าเจ้า อยากมี ความสุข ไปเสีย ทุกๆนาที ถ้ารักพี่ เชื่อพี่ อย่าเรียกมันนี้ ว่าพ่อ ถ้าคืนเรียก ชุลีต้องตก
เรียกพ่อนะลูก
ประตู นรก เปิดร้อง
เรื่องมันจะปลายบานนะไอ้เบิร์ด บานปลาย พูดไม่ได้ ออกไปเลย เดี๋ยวเรื่องหมดพูดไม่ได้
พันธุฟ้ ยได้รับฟัง คงรู้ เบื้องหลัง ทั้งหลาย หัวเด็ก สองคน นี่ลูกใคร จะขอ บรรยายย่อๆนั้นราชธิดาดวงไม่ดีจากโก สัมพี พลัดพราก เธอจากมา เหมือนกาฝาก ต้องพลัดพรากแม่พ่อ ถ้าพูดกันตาม ความจริง คชสิงห์ ไม่ใช่ใคร มันนั่นหรือ คือลูกชายสายเลือดในกายที่ประกอบ สงครามมาแย่ ต้องแพ้พ่ายพอทิ้งเจ้าไว้ รองทาง หาที่มิดชิด คอยปิดบัง พอสิ้นกำลัง ลอยลอ นี่พ่อ ต้องถูกเขาจับ เขาจะนำพ่อกลับโยธกา เสียงไอ้แดงร้องจ้า พอนั่งน้ำตาไหลคลอ พอเขา กระชากดาบดึง ลูกยังไม่ถึง ข้าวสวย มีสองคนอัปรีนะมันเข้ามาช่วย
เอ้ย
เออ
มึงร้องดีมาทุกคำเลยมันจะมันจะมันจะไม่ดีตรงคนอัปปีเนี่ย
มีคนหน้าดีๆ
เออ มึงชม
ตัดสองตัดสองคะแนนแล้วร้องไปสิ
มึงชมกูบ้างก็ได้มึงให้กูไปกราบรถกูก็กราบอ่ะ
ไอ้นี่
พอเขา กระชากดาบดึง ลูกยังไม่ถึง ข้าวสวย สองคนหัวดี นี้เข้ามาช่วยเสมอลูกมีหน้าสวยร้องขอ
เออ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวกะหรี่
ปิดแล้วไปเนี่ย
นำชัยยิ้มนำชัยยิ้ม
เดี๋ยวมือบ้างเดี๋ยวเท้าบ้างตบเตะผมแต่ตั้งหัวค่ำนี่ลูกอะไร พอนำชัยใจดำมันมากระทำไม่ท้อ ฉัน คิดว่าเลี้ยงลูกดี แต่ มันกลับมี สันดาน นิสัย ไม่ผิด กับอันธพาลมาละลาน กับพ่อ ถ้ารู้ อย่างนี้แล้วจะไม่ทำให้มันเสียน้ำ
น้ำอะไร
น้ำอะไร
น้ำอะไร ทำไมชี้ต่ำจัง
ไอ้นี่บทต่ำซะเลย
ถ้าคิดอย่างกูจะจังไรเลย
ใจคอ
บอกเขาไปเลย ไม่ได้มีปากเหมือนมีตูดพูดไม่ได้ เดี๋ยวเรื่องจบ
ทั่วธรณี มี มา ไม่ว่า เทวา หรือ มนุษย์ สูงที่สุด รักแท้ ก็คือ แม่ และพ่อ
อย่าเรียกพ่อนะ
ถึง ตายร้ายก็หนึ่งที ถึงตายดี ก็หนเดียว ลูกขอ เป็นเพชร เด็ดเดียว ขอเรียกคำเดียวว่าพ่อ อย่าตกนรก หรือลงลง ชุลีก็ภูมิใจพอ
การตัดสินใจ ครั้งสำคัญในชีวิตของชุลินพร
มนุษย์ทุกคนเกิดมา มีบุคคลอยู่สองคนที่สำคัญที่สุดในชีวิต นั่นก็คือแม่และพ่อ ถ้าเป็นลูกผู้ชาย อายุครบบวช ก็จะต้องบวช เพื่อทดแทนพระคุณของพ่อแม่ แต่ถ้าเป็นลูกผู้หญิง ก็จะต้องคอยหาสามีที่ดีเพื่อไว้ดูแลพ่อแม่ในยามแก่เฒ่า แต่ถ้าอีชุลีพรคนนี้มันจะมีผัวทั้งที แต่ต้องกลับมาแลกมาด้วยชีวิตของพ่อ ก็ขอให้ทุกคนในสถานที่นี้จงรับรู้เอาไว้ ว่าพ่อคุณศึกลุงเส เขาคือพ่อของชุลีพร พ่อจ๋าชุลีพรเลือกพ่อ
เสร็จเสร็จกันเลย